เนเฟอร์ทาริ ราชินีผู้ทรงอำนาจในราชวงศ์ที่ 19 รู้หรือไม่เนเฟอร์ทาริ ไม่ใช่แค่ราชินีแต่คือหัวใจสำคัญของอาณาจักรอียิปต์โบราณ เธอคือหญิงทรงปัญญา และเสน่ห์ที่โด่งดังจนได้รับฉายาที่รักของเทพเจ้าบทบาทของเธอเปลี่ยนแปลงราชวงศ์และประวัติศาสตร์อย่างไร ในฐานะคู่ชีวิตของฟาโรห์รามเสสที่ 2 เนเฟอร์ทาริ ไม่ได้อยู่เพียงเบื้องหลังเธอเข้าร่วมในงานการทูต และเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานระดับอภิมหาเช่นสุสานที่ตระการตา ซึ่งสะท้อนถึงอำนาจ และความรักนิรันดร์ที่รามเสสมีต่อเธอ สุสานอันงดงามของเทเนหุบเขาราชินีเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์แห่งยุคโบราณที่แสดงถึงความเคารพ และความสำคัญของเนเฟอร์ทาริ แม้เวลาจะผ่านไปนับพันปีเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้หญิงทั่วโลก ในฐานะผู้นำและนักสร้างสรรค์อนาคต เนเฟอร์ทาริพิสูจน์แล้วว่าผู้หญิงสามารถเป็นศูนย์กลางแห่งการเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกับเธอใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ และท้าทายขีดจำกัดค้นพบเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจอีกมากมายแล้วคุณละพร้อมเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเองหรือยัง